หาคุณตาแล้วเด้อ
ว่าจั่งใดแหน่หมอ
อ๋อ เอ้า คุณแม่บ่ทันเว้าให้ฟังบ่
บ่
มื้ออื่นบางทีเขาก็จะฟอกไตคุณตาอีก
โอเค
แล้วก็หาเทื่อคุณตาก็จะได้ถอดท่อถ้าคุณตาหายใจเองได้สะดวก
โอเค อะ
โอเค คุณตาคิดฮอดหนูปานหยังแหล้วป่านนี้
อืม
คุณตาเป็นโรคเครียด คุณตาไปเจอคนป่วยหลายๆคุณตาก็เลยได้ใส่ท่อคืน
ช็อก เครียด
อ่ะ นึกว่าโรคอิหยังก่อ
โรคเครียด <chuckles> อาการแย่ ไปเจอคนเยอะแล้วก็เลยทรุดอีก ตอนนี้เขาจับไปอยู่คนเดียวแล้วคุณตาใครก็เข้าไม่ได้
อืม
อยู่ในห้องกระจกอยู่ผู้เดียวสบายเลย
บ่ต้องได้ยินหมู่บ่ต้องได้ยินเสียงเครื่องคนอื่นเป็นบ้าไป
<chuckles> อืม ห้ามเยี่ยม ไปส่องกระจกดูได้ <chuckles>
อืมก็ดีอยู่
อืม
ที่ได้แบบนั้น
อืม อิหยัง เหลียวเบิ่งหยังคุณยาย อืม คือกัน
เป็นหยังก่อลูก
คุณยายคือเก่งถ้าได้กินข้าวอ่ะ
กินก็คุณยายสิกินยา
อืม คุณยาย
จ้า
หนูสิหนักส่ำคุณแม่แล้วเด้อ
จ้า
<laughs>
เอาอิหยังวะอันนั้นคุณยายนะ
มันสิหนักส่ำคุณแม่แล้ว ส่ำใดคุณยายรู้บ่นี่ส่ำคุณแม่ คุณยายคือบ่ถามคือมีแต่จ้า
สี่สิบห้าบ่ ห้าสิบ
ห้าสิบ
<chuckles> อีหล่าชั่งได้เท่าใดหว่างหนึ่งบอกคุณยาย
สี่สิบเก้าจุดห้า
<laughs> โอ้ ว่าซั้น
แต่ว่าหนูก็กินกาแฟกินขนมไปแล้วเนาะ
อืม คุณยายหนักเท่าใดอีหล่ารู้บ่
สามสิบเก้าสี่สิบ
อุ้มคุณยาย เกลี่ยคุณยายขึ้นหลังได้แล้วอีหล่าน่ะ อุ้มคุณยายแล่นได้เลย
แม่น อืม
รถผู้ใดล่ะ กินข้าวหลายหลายคุณยาย สิได้มีแรง
เดี๋ยวคุณยาย แล้วคุณยายกินข้าวแลงแล้ว
อืม ดีมาก ต้องกินนะบอกคุณยาย จะได้มีแรงไปเฝ้าคุณตา เนาะหล่าเนาะ
บ่งอแงเด้ มื้อก่อนที่สิไอ้เข้าท่อน่ะ ไม่อะคุณยายบอกอย่างครับผมครับผม
อืม
ตอดเงางึกงึก
เป็นเด็กดี
อืมตอดเงางึกงึกเนี่ยน้าอ๋องว่าอยู่
เป็นเด็กดีตามกลางคืนมาเขาใส่ทอให้ ไม่
<laughs> ดูฝุ่น
อืมใช่มันเกาะ
เกาะง่าย
น้าอ๋องบอกว่าพูดอะไรก็กะกะพยักหน้าพยักหน้าพูดไม่ได้
ๆกระจ้า
ตอนนี้พูดไม่ได้
อืมก็หมายแม่รู้อยู่หมายถึงยังไงกระจ้า
อืม พยักหน้าเอา อืม
โอ้อากาศดีตัวอ้าวเหมือนฝนตกโอ้
บอมือที่อยู่คนหลายๆเนี่ยคุณยายบอกอย่างนั้นว่าครับผม
อืม
ครับเขาให้คุณยายเนี่ย
อืม
<laughs> ครับผมเอา
แต่ละต้นแต่ละต้นยิ่งบัดนี้ยิ่งไปตอนเที่ยงมือหลังมากเขาใส่คอคุณยายยังโอ้อยู่บ้านเบาดีดี
แต่อีตนนะเขาจับใส่อันยัดท่อใส่อีกแล้วติล่ะเว้าบ่ได้แล้วบาดนี้
อืม
ว่าออกทางนอกว่าสิได้เมือบ้านแล้วเขาเอาคืนไปอีกคือเก่าติล่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อม
ตอนนี้หายดีแล้วนะถ้าเอาไปไว้ห้องขังแบบนั้น
เอาไว้ห้องขัง เขาบ่ได้ขังลูก มันเป็นห้อง
<laughs> มันก็เป็นความรู้สึกเหมือนขังไหมล่ะอยู่คนเดียวแบบนั้นน่ะ
มันเป็นห้องปลอดเชื้อลูก
เหรอ
มันเป็นห้องปลอดเชื้อ
มันเป็นเหมือนควอรันทีนไง
อืม <chuckles> เขาไปใส่ห้องขังว่าซั่นคุณยาย
ก็คือขังบ่ล่ะแม่ว่าอยู่ผู้เดียวในนั้นบ่มีคนผู้ใดเข้าไปหาได้
<laughs> ไม่มีอยู่ในอยู่ในห้องเป็นกระจกอยู่ในห้องมีคุณตาเตียงเดียว
ก็นั่นไง
อืม
เหมือนโดนขังไหมล่ะ
อืม
ไปไสก็บ่ได้
ไม่ เขาขังหรอกเขาเปิดประตูไว้อยู่
โอ้โอเค
แต่ไม่ให้คนอื่นเข้าไป
ตาม
ไม่ให้คน
ได้
ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป เขากลัวเอาเชื้อโรคเข้าไป
สิพัน
มันเป็น
คุณยายคุณตายังได้ให้อาหารทางสายยางบ่
แม่นจ้ะ
โอเค
กินเองไม่ได้ไง ก็ตั้งแต่ไปเขาก็ให้ทางสายยางตลอด
อืม ตอนเนาะมื้อนั้นขอนมสามขวดสามกล่อง
<chuckles> หิวข้าว
อืม
เขาถอดสายออกเว้าได้หิวข้าวว่าซั้นคุณตาว่า <chuckles> ตาอีโตน
ใจเบิดแล้ว
จ่อยแหล้วตาโกนว่าซั้น
แม่ขึ้นไปอ๋องอาบน้ำให้แม่นึกว่าเป็นผู้ใดนะอ๋องเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนหยังให้
ผอมมากเลย แล้วยังแต่หน่วยตากับแข้วลูก
เขียว
อืม คนอ้วนอ้วนน่ะ
เออ
คุณตาน่ะ
ออกมาเฮ็ดเอาพ่อพ่อไงแม่
อืม
กลับออกมาเดี๋ยวก็ได้กินดีเดี๋ยวก็กลับมาพุงน่ะ
อืม
สิหิวคัก
อืม <chuckles> อีหล่าก็สั่งพิซซาให้คุณตากินตั่ว คุณตาออกมาว่าเออ
พิซซาต้มยำ
เออ คือสิถูกใจหลาย ท่าคุณตาออกโรงบาล
เอาโดนัทนำบ่
สั่งพิซซาต้อนรับ เออ สั่งโดนัตให้พร้อมพู้นน่ะ
<laughs> มันสั่งได้นะโดนัทได้ได้มันจะชอบมีรถรถอยู่ที่ปกป้อง
อืม
ไม่คุณตาชอบแบบเป็นเกลียว
ใช่แบบเป็นเกลียวน้ำตาล
คือหนูเลย คือหนูกับแม่เลย
อืม ถ้าออกโรงบาล
ไข่ผัดแตงเหรอนะ
อืม
ใช่
แตงผัดไข่
ไข่ผัดแตง
<chuckles> ถ้าคุณตาออกโรงบาล เออ คุณตาสิกินหยัง หนูสิสั่งให้ ก็สั่งมาท่าเลย
ดีใจกันยังไงแล้ว
<chuckles>
อ่ะ
ได้กินหวานเนาะ หล้าคือสิดีใจเนาะ
อืม สดชื่น
สดชื่นบ่ ได้กินหวานก็สดชื่นคุณตาเนาะ ตอนนี้ก็กิน
ยังมากแต่ป้าเราไปเมื่อล่ะ
อืม
สิพาเลาไปร้านเบเกอรี่
กัน
เปิดใหม่อยู่อุดร
อืม อืม อีหล่าสิพาไปบ่
หนูขับรถบ่ได้ แม่ขับรถหรือพ่อขับรถ
อืม
แต่ว่าหนูสิพาไป
อ๋อ หนูสิพาไป
คันคันมีเงินเลี้ยงก็ได้
พู้นแหล้ว
คันมี
ได้
คันบ่ใช้หมด
คุณยายเขาว่าได้ยินบ่
ฮะ
เขาว่าคันมีเงินเลี้ยงก็ได้ว่าซั้นว่า
อืม
เขาสิเลี้ยงพู้นเดะ
ตอนอีหล่าก็มีเงินแต่วะ
บ่มี
อุ๊ย เงินหลายกว่าคุณแม่อีกนะอ๋อง
อุ้ยไผว่า มื้อวานหนูจ่ายค่าหนี้ด้วย
อีหล่าก็มีเงิน
อืม
ไผว่าเงินหนูหลายกว่าแม่
บ่หลายจั่งใด ผู้นั้นก็ให้ ผู้นี้ก็ให้ งานก็บ่ได้เฮ็ด
หนูมีเงินยี่สิบออยไง
ลูกค้าอยู่ร้านมาก็ให้
หนูมีเงินแค่ยี่สิบออย
อืม
แล้วหนูให้แม่ไปสามสิบออยเมื่อวานไงค่ารองเท้า
บ่พอซ้ำ <chuckles>
เอ๊ะ
ซื้ออยู่บ่รอบ่รองเท้า
<laughs> มันลดราคานะอ๋อ
ซื้อคู่สีดำที่ว่า อั่น เอาทิ้งไว้อยู่ไทยนั่นล่ะคุณยายแบบนั้นเลย
เนาะ
มักหลายคู่นั้นน่ะ